มาฝึกอ่านคำคล้องจองที่ผสมกับสระอู เรื่องกูสู มาหัดอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมครับ กู สู ดู งู อยู่ รู ปูไหม กู สู ดูไป รูไม่มีงู ปูชูก้ามใหญ่ ชูให้ตูดู ปูงูและหนู รู้มีกูดู หนังสืออ่านเสริมทักษะชุดอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลี รักสุธี ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่ง